สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง สี่ดาบ การรอคอยนะคะ นะใครบางคนนะคะกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะบางคนก็ รอคอยเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าการเงินนะคะ นะในสิ่งที่เราคาดหวังเขาเรียกว่าต้องรอจังหวะนะคะนะรอเวลารอโอกาสนะคะที่จะเข้ามานะคะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ นะดวงก็เรียกว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะสามเหรียญนะคะ น่าจะโชคดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการค้าการขายนะคะน่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาในช่วงนี้ขอให้ใช้คำพูดให้มีประโยชน์นะคะคำพูดของเรามีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะคะน่าจะสร้างเม็ดเงินได้จากคำพูด ธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะนะธุรกิจ การค้าการขายไม่เงียบเหงานะคะก็จะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ อัศวินดาบต้องสู้ต้องลุยนะคะเรียกว่าต้องฝ่าฟันนะคะพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าการเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วยรีบไปรีบกลับนะคะนะหรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าวิ่งรอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงนี้การใช้รถใช้ถนนนะคะนะต้องใจเย็นๆขับรถเร็วนะคะคนวันอาทิตย์นะคะต้องขับรถช้าๆมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยหรือว่าก่อนออกเดินทางเช็คสภาพตรวจสภาพรถให้ดีนะคะ หนึ่งดาบนะคะนะเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนต้องสู้นะคะจะทำอะไรเรียกว่าจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จแต่ยังไงความสำเร็จก็รออยู่นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะเกี่ยวกับด้านของการงานบางคนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับการลงทุนบางสิ่งบางอย่างหรือการในสิ่งที่เรา วาดฝันไว้นะคะแต่ยังไงก็จะได้รับข่าวดีนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะปวด กระดูกนะคะปวดกระดูกปวดหลังปวดคอนะคะหาเวลาพักผ่อนหาเวลานวดหาเวลาสปาบ้างนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานคนโสดนะคะยังรอคอยในเขาเรียกว่ายังรอคอยคนที่เข้ามาให้เราต้องถูกอกถูกใจนะคะเรียกว่ายัง คนที่เข้ามาคุยในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคะนะอาจจะแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลขสี่สามศูนย์หนึ่งนะคะสี่สามศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวัน จันทร์ คนวันจันทร์นะคะ โอ้ยคนวันจันทร์สี่ดาบนะคะสี่ดาบนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะใครรอคอยสิ่งใดอยู่บ้างนะคะนะบางคนรอคอยการเงินบางคนก็รอคอยเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะเรียกว่าอยู่ในช่วงของจังหวะนะคะนะอยู่ในช่วงของการรอโอกาสได้ด้วยนะคะนะแต่ก็เป็นระยะเวลาที่สั้นๆนะคะนะก็อย่าไปคิดมากบางคนก็เครียดนะคะก็อยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะปรงๆกับชีวิตนะคะบางคนนะคะนะคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ The Hierophant เรียกว่าสติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญนะคะบางคนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านสี่ไม้เท้านะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะใครรอคอยการงานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะให้การสนับสนุนหรือเอ่อเขาเรียกว่า จะให้คำปรึกษานะคะก็ได้ด้วยนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ The Moon นะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจไปก่อนบางคนก็คิดอดีตคิด ในสิ่งที่ผ่านมาแล้วคิดวกไปวนมานะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะนะเรียกว่าความกังวลใจนะคะทำให้เรานอนไม่หลับได้ด้วยนะคะนะก็ใครที่ว่างๆงานนะคะก็มีโอกาสได้งานนะคะก็อย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะบางคนนะคะอาจจะทำงานเข้ากะดึกก็ได้ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะในช่วงนี้นะคะพักผ่อนเยอะๆหรือใครบางคนนะคะนะเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะนะบางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านป่วยอยู่หรือเปล่านะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพนะคะวิงเวียนศีรษะความดันนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะปวดคอนะคะปวดศีรษะปวดฟันถอนฟันขูดหินปูนได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ดูเหมือนกับ นะบางคู่เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะก็หาเวลานะคะนะเอาใจใส่กันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะนะใครที่ เขาบอกว่าให้ไปเสี่ยงเซียมซีนะคะนะถ้ามีไพ่สังฆราชขึ้นมานะคะให้ไปเสี่ยงเซียมซีนะคะเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ห้าสี่ เจ็ดนะคะสี่ห้าสี่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเจ็ดดาบคนวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะความอึดอัดใจนะคะบางคนเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะก็ได้ด้วยหรือใครบางคนก็เรียกว่ารายจ่ายเยอะนะคะ นะรายจ่ายที่มารออยู่หน้าประตูเลยนะคะนะพวกเจ็ดดาบพวกนี้นะคะรายจ่ายบางคนหมดไปกับกิเลสนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะนะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอัศวินไม้เท้าการเดินทางนะคะมีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ นะใครที่เป็นเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะหรือประเภท เกี่ยวกับ ขายประกันนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับประกันชีวิตนะคะพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะความรับผิดชอบมากมายนะคะวิ่งรอกนะคะไปขายเขาเรียกว่าไปที่การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานได้ด้วยนะคะ นะการงานที่ทำอยู่นะคะใครที่ทำอยู่แล้วก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะราชินีไม้เท้านะคะนะก็การสมัครสอบหรือว่าเกี่ยวกับการแข่งขันนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะใครที่เครียดอยู่นะคะนะราชาไม้เท้านะคะนะจะได้งานนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆหรือใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่านะคะก็ได้นะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะปวดกระดูกนะคะนะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ส่วนทางด้านของความรักคนที่มีคู่ครองใครบางคนใครบางคู่นะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือมีบางอย่างไม่เปิดเผยบางคนแอบมีกิ๊กนะคะแอบมีคนคุยนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะก็ได้นะคะก็สังเกตดูใครที่มาเอาใจใส่เราเป็นพิเศษนะคะก็ มองดูนะคะโชคลาภนะคะวันนี้จะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธเจ็ดดาบนะคะ นะใครบางคนนะคะเครียดเครียดนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะนะการกู้ยืมการหยิบยืมหนี้นอกระบบนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะเจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะนะขอให้ใช้ความรอบคอบนะคะนะใครบางคนเซ็งๆเหนื่อยๆนะคะอยากจะเครียดๆนะคะอยากจะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยากไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ วัดนะคะเกี่ยวข้องกับการ สวดมนต์การทำบุญนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะสิบดาบนะคะ นะในช่วงนี้นะคะสิบดาบเจ็ดดาบ คนวันพุธนะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะต้อง เขาเรียกว่าต้องระวังอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องระวังนะคะ นะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรือบางคนเขาเรียกว่า อาจจะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายมีโอกาสไปร่วมงานศพกับของคนอื่นก็ได้แต่ยังไงตัวเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะเพราะว่าเจ็ดดาบขึ้นมาเป็น center นะคะแถมมีสิบดาบด้วยก็เรียกว่าต้องระวังนะคะนะเกี่ยวกับสุขภาพบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Devil นะคะ และ Devil ก็ มีความเครียดมีความอยากได้งานมีความอยากได้เงินนะคะ Devil เป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะใครว่างงานใครไม่มีเงินก็เครียดนะคะความอยากจะได้นะคะในช่วงนี้นะคะการเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่แอบโคจรกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์ได้ด้วยนะคะนะบางคนเครียดอยากริ้งอยากดื่มอยากกินอยากเที่ยวนะคะนะการเงินอาจจะหมดไปกับส่วนตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะการทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างคนขายประกันนะคะหมอดูนะคะ งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ใครบางคน มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินบางคนแอบมีกิ๊กนะคะแอบมีคนคุยจากโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือเขาเรียกว่ามี คนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะก็ได้นะคะนะ Devil Devil เจ็ดดาบนะคะเรียกว่า มีกิ๊กนะคะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบ ในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะนะแต่เป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นความรักฉับฉวยได้นะคะนะเราอาจจะเสียตัวได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะก็อยากถูกหวยนะคนวันพุธนะคะ แต่วันนี้นะคะ ไม่โดดเด่นนะคะ แต่ถามว่าเสี่ยงได้ไหมก็เสี่ยงได้นะคะ แต่ไม่โดดเด่นนะคะ โชคลาภเลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะ มีเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้านะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส ราชินีพระจันทร์นะคะ ความขวัญความหวังนะคะ ความจินตนาการนะคะงานทางด้านเกจินะคะ งานงานทางด้านประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างเกจิช่างไอเดียนะคะ ช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะนะงานทางด้านประเภทนี้นะคะ เรียกว่ายัง เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือว่าเรียกเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวยังเกมตลาดได้อยู่นะคะนะราชินีพระจันทร์ก็ยังมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะ เดอะมูนนะคะ พักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ บางคนทำงานเข้ากะดึกก็ได้ด้วย อารมณ์ในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสผันผวนแปรปรวนนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะนะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ บางอารมณ์เขาเรียกว่า คิดกังวลใจในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ คิดวกไปกลับมานะคะ บางคนเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับในสิ่งที่ผ่านมาด้วยนะคะนะพวกราชินีพระจันทร์นะคะ ขาวดำนะคะเดอะมูนก็เรียกว่าความคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดวกไปวนมานะคะนะก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะสิบ ไม้เท้านะคะ งานเยอะ นะคะ งานเยอะหรือเรียกว่างานมากนะคะ ในช่วงนี้ก็ความรับผิดชอบ เกี่ยวคนในครอบครัวก็ถือว่าเยอะนะคะนะอยู่ในความรับผิดชอบของเรานะคะ หรือใครที่ทำงานทางด้านประเภทโกดังนะคะ โรงงานใหญ่ๆพวกนี้นะคะ ก็มีโอกาสต้องยกของหนักๆได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะทำให้เราคิดมากกังวลใจนะคะ The Sun นะคะ แต่ดวงของคุณก็จะมีความโชคดีนะคะ นะ The Sun ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าช้าหน่อยก็แต่ก็ชัวร์นะคะ นะบางคนก็เรียกว่าใครว่างงานตกงานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้งานนะคะ หรือ เอ่อ เกี่ยวข้องกับสุขภาพใครจะป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ นะการเงินนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภนะคะ The Sun ก็เรียกว่ามีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ นะความรักนะคะ ใครเป็นโสดก็มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสเขาเรียกว่ามีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะนะคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะ ยังเป็นความรักที่ปกปิดซ่อนเร้นยังเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชครวมทั้งความฝันของเราด้วยนะคะเอามาตีเป็นตัวเลขนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสองเจ็ดศูนย์เก้านะคะ สองเจ็ดศูนย์เก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวัน ศุกร์ คนวันศุกร์นะคะห้าดาบคนวันศุกร์นะคะใครหลายๆคนนะคะมีความอึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะอึดอัดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมีห้าดาบต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานนะคะในช่วงนี้เราอาจจะดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจเขานะคะขอให้เราเงียบนะคะขอให้เรานิ่งนะคะแต่คนวันศุกร์นะคะความคิดของตัวเองนะคะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเป็นใหญ่ความคิดของตัวเองต้องถูกต้องเสมอนะคะนะค่อนข้างจะดื้อนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะต้องปล่อยวางนะคะต้องอารุ่มอล่วยด้วยนะคะ โอ้ยแต่ดวงดีนะใครที่เครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะบางคนเครียดเรื่องการเงินนะคะแต่คุณก็จะมีโชคนะคะหนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะจะได้รับโชคนะคะการสะสมนะคะนะหนึ่งเหรียญเรียกว่าสะสมเงินเงินทองทองสะสมของมีค่านะคะบางคนมีโอกาสเดินทางเขาเรียกว่า ดวงของเรานะคะกำลังจะมีความโชคดีนะคะนะการค้าการขายในช่วงนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะนะรวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะความโชคดีบางคนก็เขาเรียกว่า สะสมทรัพย์นะคะนะก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่เครียดๆอยู่นะคะเดี๋ยวดวงของเราเดี๋ยวดวงของคุณก็จะมีความโชคดีนะคะ The Hierophant มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะราชาถ้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะนะปวดกระดูกนะคะปวดตามกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดเข่าปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะใครบางคนอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะเอาเอาใจคนรักดีๆนะคะมีโอกาสได้รับอ่าเขาเรียกว่าอาจจะได้รับของขวัญนะคะจากคนรักได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะนะ The Hierophant นะคะขึ้นมาให้ไปเสี่ยงเซยมซีนะคะนะจากเอาเลขจากเซยมซีมาเสี่ยงโชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าหนึ่งห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่งห้าศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสามดาบ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะระวังอารมณ์นะคะ นะสามดาบขึ้นมาเป็น center นะคะระวังความความคิดระวังอารมณ์ระวังคำพูดของเรานะคะนะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะนะคำพูดเขาเรียกว่าคำคำพูดค่อนข้างจะใจร้อนนะคะนะพูดแรงนะคะนะสุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนระบบทางเดินหายใจใครดูดบุหรี่นะคะนะขวาเขาเรียกว่า ระบบทางเดินหายใจติดติดขัดขัดได้ด้วยนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะ นะ The Moon นะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะนะสามดาบ The Moon นี่ระวังเจ็บเจ็บป่วยไม่สบายนะคะใครที่พักผ่อนน้อยนอนดึกนะคะ นะก็ต้องดูแลสุขภาพระ ความดันนะคะวิงเวียนศีรษะความปวดหัวไมเกรนพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางคนทำงานเข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แปดถ้วยนะคะมีดวงเดินทางนะคะมีดวงกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะณเมืองนอนนะคะบางคนนะเขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ โอ้ยเก้าดาบคนวันเสาร์นะคะในในช่วงนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะ นะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะก็ต้องระวังนะคะหรือบางคนนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ นะต้องดูแลสุขภาพนะคะเก้าเก้าดาบเดอะมูนนี้พักผ่อนน้อยมากนะคะคนวันเสาร์นะคะนะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นหลับนอนดึกนะคะตื่นเช้านะคะนะความดันนะคะ ไมเกรนนะคะบางคนถึงขั้นทานยานอนหลับเลยด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสกินยานอนหลับทานยานอนหลับนะคะ รวมทั้งใครบางคนนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนป่วยนะคะก็ได้ด้วยนะคะแต่ยังไงตัวเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะการเงินนะคะในช่วงนี้นะคะมีแต่รายจ่ายนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนวันเสาร์นะคะระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งนะคะนะคำพูดของเรานะคะจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะมีโอกาสพลัดพรากมีโอกาสพลัดพรากนะคะในช่วงระยะหนึ่งได้ด้วยนะคะแปดถ้วยนะคะแปดถ้วยเก้าดาบนะคะมีโอกาสพลัดพรากมีโอกาสอาจบางคนอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะก็ได้นะคะ นะทำให้เรามีความรู้สึกที่มีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะนะคนโสดบางคนนะคะยังคิดถึงอดีตยังไม่ปล่อยวางกับอดีตยังหมกมุ่นกับอดีตยังคิดถึงคนรักเก่านะคะยังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะยังไม่เขาเรียกว่าอยู่กับอดีตนะคะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ โชคลาภวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะสามเจ็ดแปดเก้านะคะสามเจ็ดแปดเก้านะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ